ตอนที่สิบหก รันเหยียนเขียนเทียบยามอบให้ชิงใต้กำชับว่าผงไปเหลียงสามตำลึงสือชางผูสามตำลึงให้ร้านยาบดเป็นผงใช้โรยบนแผลเปื่อย ส่วนยาอีกเทียบให้ต้มแล้วดื่มเดี๋ยวข้าจะบอกเจ้าอย่างละเอียด เมื่อทำทุกอย่างเสร็จรันเหยียนแกะผ้าเนื้อหยาบที่มือออกพาวลวีอ้อมไปหลังฉากกั้นซิฟิลิสเป็นโรคที่รักษายากต้องระวังให้ดีหากไม่จำเป็นจริงๆอย่าเข้าใกล้ผู้ป่วย ขณะนั้นหญิงรับใช้พาสตรีสามนางเข้ามาพอดี รันเหยียนมัวคิดหาวิธีสกัดเพนิซิลลินไม่รู้ตัวว่ามีคนเข้ามาจึงนั่งลงบนเสื่อ ไหนว่ามีหมอจะตรวจอาการให้เราทำไมไม่เห็นมีใครเลยสตรีผู้สดใสกล่าว วัลวีเห็นรันเหยียนยังคงไม่โต้ตอบรีบเตือนว่าคุณหนูท่านนี้คือท่านหมอหญิงรับใช้กล่าวพร้อมทำมือประกอบ สตรีสามนางนั้นสีหน้าตกใจในยุคต้าถังพบเห็นหมอหญิงไม่บ่อยนักมีก็แต่หมอหญิงที่รักษาเหล่าพระสนมในวังไม่ค่อยออกมาบ่อยนักถึงออกจากวังมาเป็นสามัญชนก็ถูกเหล่าผู้มีอำนาจสูงศักดิ์แย่งกันรับตัวไปอยู่ในเรือนในหมู่คนธรรมดาแทบไม่เห็นหมอหญิงสักคน คงไม่ใช่พวกต้มตุ๋นหรอกสตรีสดใสดวงตาวาววับมองประเมินรันเหยียนราวกับสามารถมองทะลุผ้าคลุมหน้า รันเหยียนตั้งสติกลับมามองประเมินผู้มาเยือนผ่านผ้าโปร่งคลุมหน้าอย่างเยือกเย็นสตรีทั้งสามนางอายุ สิบหกสิบเจ็ด ปีบ้างก็สดใสบ้างก็อ่อนโยนมีจุดเด่นต่างกันไป ทั้งหมดล้วนเป็นสาวงามที่โดดเด่นเพียงแต่ว่าสตรีสดใสผู้มีดวงตาดอกท้อออกจะปากร้ายอยู่บ้าง ทว่าแต่ไหนแต่ไรมารันเหยียนสนใจเฉพาะเรื่องงานอยู่แล้วใครจะตรวจก่อน ข้าเองเมื่อสตรีสดใจเห็นรันเหยียนกล่าวเหมือนไม่เห็นนางอยู่ในสายตาก็อดโมโหไม่ได้ นางยกชายกระโปรงขึ้นนั่งลงด้านตรงข้ามรันเหยียนยื่นมือออกไปทันที อวัยวะเพศบวมแดงและคัน มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นโดยไร้สาเหตุใช่หรือไม่รันเหยียนถาม สตรีนางนั้นตระหนกเล็กน้อยถามด้วยความสงสัยว่าท่านไม่ต้องจับชีพจรหรือ รันเหยียนสังเกตท่าทีที่เปลี่ยนไปของนางหากพูดไม่ถูกด้วยนิสัยไม่ยอมใครของนางไม่ว่าอย่างไรคงไม่เสียงอ่อนลงเช่นนี้จากนี้ครึ่งเดือนหยุดรับแขกห้ามหาความสุขกับบุรุษห้ามจุมพิต ท่านหมายความว่าข้าติดโรคหรือนางตัดบทรันเหยียนหน้าซีดลงเล็กน้อยจ้องรันเหยียนเขม็งท่านคงไม่ได้ล้างแค้นข้าที่เสียมารยาทเมื่อครู่ใช่ไหม รันเหยียนจนปัญญาไม่ได้บอกว่าติดโรคแน่แต่เมื่อมีอาการบวมแดงและคันไม่มีเพศสัมพันธ์เป็นการดีที่สุดไม่เช่นนั้นผลสุดท้ายคงไม่ดีกว่าติดโรคนี้สักเท่าไหร่ ไม่ว่าเจ้าติดโรคหรือไม่ แต่จากอาการของเจ้า ก็รับแขกต่อไปไม่ได้อีกรอข้าถามอาการคนอื่นเสร็จก่อน ค่อยตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง รันเหยียนคิดว่าคนในหอคณิกาจะมากน้อยย่อมต้องเป็นโรคสตรีไม่ให้รับแขกเท่ากับเป็นการตัดทางรอดของพวกนาง ผลเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนขายเรือนร่างเลี้ยงชีวิตจะรับได้จึงกล่าวว่าหากไม่ติดโรคข้าจะไม่บังคับให้เจ้ารักษา แม้รันเหยียนจะไม่ใช่สูตินรีแพทย์แต่ในช่วงเวลาห้าปีที่เรียนมหาวิทยาลัยเธอไปเข้าเรียนแทนเพื่อนร่วมหอบ่อยๆไม่แน่ว่ารันเหยียนอาจเชี่ยวชาญกว่าสูตินรีแพทย์หลายคนด้วยซ้ำช่วงที่ผ่านมาคุณชายหานมีคนโปรดคนใหม่แล้วพี่หงซึ่งก็ได้พักพอดีไม่ใช่หรือ เป็นคำพูดน้ำเสียงอ่อนโยนน่าฟังของสตรีชุดกระโปรงหรูชวินสีเขียวที่ปักลวดลายดอกไม้ไว้บนหน้าอก สตรีอาภรณ์เขียวมีผิวขาวเกลี้ยงเกลาแม้ใบหน้าจะไม่งดงามจับตาเท่าหงซิ่งแต่สดใสอ่อนโยนคิ้วรับกับตาข้อมือขาวเนียนสวมกำไลหยกสีขาวบริสุทธิ์วงหนึ่ง บุคลิกสุภาพอ่อนโยนแม้จะกล่าวคำพูดเจ็บแสบผู้คนก็รู้สึกว่านางคงไม่มีเจตนาร้าย เจ้า ชายที่ได้ใหม่ลืมเก่าเช่นนั้นไปหาคนอื่นได้ข้ากลับรู้สึกสงบเสียอีก เชื้อโชคดีที่เขาหลายใจมิฉะนั้นวันนี้เขาคงตายอยู่ในห้องข้าโชคร้ายตายดวงตาดอกท้ออันนักงามคู่นั้นของหงซิ่งต่อให้ขึงตามองคน ก็ให้ความรู้สึกที่ดี สตรีอากรเขียวหลุบตาจับจรผมยาวสลวยยังมีท่าทีอ่อนโยนดังเดิมกล่าวเสียงเบาว่าพี่หงซิ่งระวังคำพูดด้วย เมื่อครู่ข้าเดินผ่านมาได้ยินเจ้าหน้าที่ชันสูตรศพกล่าวว่าคุณชายหานโดนพิษพี่อย่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเลย หงซิ่งชักสีหน้าลุกขึ้นทันทีช่วยเหมย เจ้ากล่าวเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร รันเหยียนมองทั้งสองที่พร้อมปะทะกันได้ทุกเมื่อแต่ก็ไม่เร่งให้พวกนางมารับการตรวจกลับคอยดูอยู่ด้านข้างอย่างออกรถจากคำพูดซ่อนความในสองประโยคของช่วยเหมยอย่างน้อยก็ได้รู้ว่าคุณชายหานที่เสียชีวิตเมื่อครู่กลับไม่ได้ถูกตีตายแต่ดูท่าจะโดนคนวางยาพิษ แม้เรื่องนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับเธอแต่เมื่อได้พบคดีฆาตกรรมในยุคโบราณก็อดสนใจไม่ได้ ข้าเป็นหญิงคณิกาขายศิลปะไม่ขายตัวสามเดือนก่อนเพิ่งย้ายออกจากห้องของจือสวีคงไม่เป็นไรกระมังช่วยเหมยไม่สนใจหงซิ่งกลับหันมาถามเรื่องอาการป่วยกับรันเหยียน หากเป็นเช่นนั้นจริงน่าจะไม่เป็นไรมากรันเหยียนกำลังจะตอบทันใดนั้นเห็นแผลเปื่อยที่ถูกทาทับด้วยแป้งปรากฏรางๆที่มุมปากช่วยเหมยเธอชะงักไปครู่หนึ่งกล่าวว่าแผลเปื่อยที่ริมฝีปากเจ้าล่ะ อ้อหมอประจำหอมาตรวจเมื่อวานนี้แล้วบอกว่าเป็นร้อนในจ่ายเทียบยาไว้ให้หลายเทียบ ตอนนี้จึงไม่เจ็บแล้วน้ำเสียงช่วยเหมยนุ่มนวลอบอุ่นราวกับอากาศเดือนสามของแดนเจียงหนานทำให้คนอดสงสัยไม่ได้ว่านางเป็นบุตรีตระกูลสูงศักดิ์หรือไม่ รันเหยียนพิจารณานางแวบหนึ่งอาการระยะแรกของโรคซิฟิลิสจะปรากฏตุ่มเล็กๆสีแดงขึ้นที่ผิวหนังจากนั้นจะแตกเป็นแผลเปื่อยสีแดงอย่างรวดเร็วเมื่อมีอาการหนักขึ้นจำนวนของแผลเปื่อยจะเพิ่มขึ้นแผลก็ขยายใหญ่ขึ้นอีกอย่างนอกจากอวัยวะเพศอาการเหล่านี้มักจะปรากฏขึ้นที่มุมปากนิ้วมือหน้าอกและที่อื่นๆในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็จะไม่ถามมากแล้ววันเหยียนตอบเรียบๆจากนั้นเริ่มหันไปถามสตรีคนสุดท้าย แม่นางน้อยผู้นี้ชื่อจืออ้ายยามตอบคำถามท่าทางขี้ขลาดขณะรอคำตอบก็จ้องรันเหยียนด้วยความหวาดหวั่นจากการสอบถามเบื้องต้นมีเพียงจืออ้ายที่ไม่มีอาการผิดปกติช่วยเหมยท่าทาง นุ่มนวลแต่กลับปฏิเสธการรักษาของรันเหยียนอย่างชัดเจนหงซิ่งกลับให้ความร่วมมือเต็มที่เพียงแต่โชคร้ายหลังตรวจเสร็จวินิจฉัยได้ว่าติดเชื้อซิฟิลิสเสียแล้ว เจ้ากับจือสวีเคยปรนนิบัติชายคนเดียวกันหรือไม่ ความจริงรันเหยียนอยากถามว่าผู้ชายคนนั้นคือใครจึงจงใจถามนำหงซิ่งไม่ทำให้เธอผิดหวังจริงๆตอบเสียงสั่นว่าคุณชายหาน รันเหยียนขมวดคิ้วลอบถอนใจอีกครั้งที่แท้ไม่มีแปลงทอดสอดไส้หล่นจากฟ้าฟรีๆเพิ่งเข้าเมืองมาก็พบโอกาสหาเงินแต่โอกาสนี้กลับร้อนลวกมือจริงๆท่านช่วยข้าด้วยเถอะหงซิ่งโถมตัวลงข้างขารันเหยียนร้องไห้พร้อมกล่าวว่า เมื่อครู่ข้าไม่เคารพท่านข้าตาไร้แววกรุณาอย่าติดใจเอาความเลยข้าเป็นคนผงผางปากบอนมาตลอด เยียนเหนียงเพิ่งจะแหวกม่านก็เห็นเหตุการณ์เช่นนี้เข้าในใจอดสะทกสะท้านไม่ได้เคราะห์ซ้ำกรรมชัดจริงๆช่วงนี้ปิดหอรักษาตัวเถิดเยียนเหนียงตีหน้าตายเดินช้าๆเข้ามาคุกเข่านั่งหน้ารันเหยียนท่านหมอเทาดามีวิธีรักษาโรคนี้หรือไม่มีวิธีแต่วิธีไม่ได้เหมาะสมกับทุกคนค่าจ่ายเทียบยาให้สองเทียบแล้วพวกเจ้ากินกันก่อนหากตุ่มแดงแตกเป็นแผลก็ใช้ผงยาทาขณะที่รันเหยียนพูดก็เห็นแผลเปื่อยของตุ่มแดงบนนิ้วมือเยียนเหนียงตอนอยู่ในตรอกตุ่มแดงบนมือนางยังไม่แตกตุ่มแดงแตกเร็วเช่นนี้ไม่ต้องตรวจต่อไปแล้ว เจ้าอย่าใช้แป้งทาปิดบังแผลบนมือเลยใช้ผงยาเถิด หงซิ่งมองมือเย็นเหนียงด้วยความตกใจแต่ข้างในกลับโล่งอกนับแต่จือสวี่ล้มป่วยหมอประจำหอคณิกาอับจนหนทางเย็นเหนียงได้แต่สั่งให้ปิดบังเรื่องนี้ไว้จือสวี่ยังมีพี่สาวคนหนึ่งแต่ตัวนางไม่มีญาติเลย คุณชายหานคือใครมีภรรยาและอนุกัญญาหรือไม่รันเหยียนถาม ตอนที่สิบเจ็ด เยียนเหนียงเอ่ยตอบคุณชายหานเป็นบุตรที่เกิดจากภรรยาหลวงของนายอำเภอจิ้นหลิงเพิ่งเข้าเรียนในสำนักศึกษาประจำเมืองเมื่อปีก่อนทั้งคุณชายหานคุณชายฉินสื่อและคุณชายจางเป็นแขกประจำของหอไฉซิ่ว จู่ๆวลวีก็ฉุกคิดจึงรีบถามคุณชายฉินสี่ใช่บุตรที่เกิดจากภรรยาหลวงของฉินสร้างจัวหรือไม่ ช่างจัวคือตำแหน่งผู้ช่วยของขุนนางชื่อสื่อเมืองซูโจวแม้ไม่มีหน้าที่เป็นกิจลักษณะแต่มีตำแหน่งสูงถึงขั้นสี่ล่างส่วนนายอำเภอมีตำแหน่งเพียงขั้นแปด ไม่ว่าตำแหน่งหรือฐานะก็สูงกว่าหลายขั้น ดังที่ว่าไว้ตำแหน่งสูงกว่าย่อมข่มไม่เห็นหัวแม้คุณชายฉินสี่จะทำร้ายคุณชายหานตายแต่จะถูกตัดสินลงโทษหรือไม่นั้นยังไม่แน่ชัด ใช่เยียนเหนียงนวดขมับอย่างอ่อนล้าขณะตอบคำถามของรันเหยียนต่อ คุณชายหานไม่มีภรรยาได้ยินมาว่ามีเพียงสาวใช้ใกล้ชิดอยู่สองคนคนหนึ่งกำลัง ตั้งครรภ์แปดเดือนใกล้คลอดส่วนอีกคนไม่ได้ยินข่าวว่ามีท้อง รันเหยียนครุ่นคิดท้องแปดเดือนใกล้คลอดความเป็นไปได้ที่จะติดโรคก็น้อยลง หวังว่าคุณชายหานคงสร้างกุศลให้ตนบ้างจะได้เหลือเลือดเนื้อเชื้อเคื้อที่แข็งแรงไว้สวรรค์ยุติธรรมเสมอแม้คนจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังเหลือทายาทไว้วัลวีถอนใจ ดวงตาหยาดเยิ้มของหงซิ่งเหลือกขึ้นน้ำตายังคงคลอเบ้าขณะยิ้มหยันเจ้าพูดได้ดีนักตระกูลหานไม่ได้มีทายาทคนนี้เพียงผู้เดียว ทว่าคุณชายฉินสี่กลับไม่มีโชควาสนาเช่นนี้เมื่อไม่นานมานี้กำลังจะไปมอบสินสอดบุตรีภรรยาหลวงสกุลรันแต่น่าเสียดายมาเกิดเรื่องนี้เข้าเสียก่อนสกุลรันต้องขอถอนมั่นแน่ หงซิ่งคงตระหนักว่าตนเองมีโรครุมเร้า ฉะนั้นวาจาจึงแฝงความเวทนาระคนเยาะเย้ยตนเองความไม่ทุกข์ไม่ร้อนเช่นนี้ยิ่งทำให้ผู้ฟังสิ้นหวัง วัลวีและรันเหยียนกลับร้อนใจวัลวีรีบถามว่าสกุลรันใช่สกุลรันทางตะวันออกของเมืองซูโจวหรือไม่เป็นบุตรีภรรยาหลวงคนใดหรือ หงซิ่งพลันถามกลับในเมืองชูโจวมีสกุลหวันอยู่กี่เรือนกันบุตรีภรรยาหลวงสกุลรันก็มีอยู่เพียงคนเดียวจะใครเสียอีกล่ะ เยียนเหนียงชะงักครู่หนึ่งชำเลืองมองรันเขียนพลางครุ่นคิดจากนั้นจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนาท่านหมอทัวดาไม่ทราบว่าอาการของพวกข้า พวกท่านกินยาตามเทียบยาที่ข้าให้ไปก่อนอย่างน้อยจะช่วยประทังอาการระหว่างที่ข้ากลับไปปรุงยาอีกอย่างพวกท่านจะต้องแยกใช้ผ้าเช็ดหน้าถ้วยชาและสิ่งของอื่นๆจากผู้อื่น ทางที่ดีสัมผัสผู้คนให้น้อยลงโดยเฉพาะการสัมผัสร่างกายอดทนรอยาจากข้าแล้วกันรันเหยียนกำชับอย่างจริงจัง เยียนเหนียงอดชำเลืองมองรันเหยียนไม่ได้ นางพอจะเข้าฐานะของรันเหยียนได้กุลสตรีตระกูลสูงทราบข่าวว่าที่สามีมักจะมาเที่ยวหอนางโลมและยังก่อเรื่องใหญ่เข้าอีกกลับยังคงท่าทีสงบเยือกเย็นช่างหาได้ยากเสียจริง เยียนเหนียงปรบมือสองทีพลันมีบ่าวยกถาดเข้ามาวางบนโต๊ะ นี่คือเงินแท่งละห้าดำลึงทั้งหมดห้าสิบตำลึงเป็นส่วนที่ง่ายก่อนหากข้ารอดชีวิตจะให้ข้าตอบแทนมากกว่านี้แน่นอนเยียนเหนียงปีดผ้าไหมแดงที่คลุมถาดออกเผยให้เห็นแท่งเงินสิบแท่งขนาดเท่าๆกัน รันเหยียนอยากได้มากกว่านี้แต่เธอรักษากฎเสมอมาข้าบอกแล้วว่าข้ารักษาคนละยี่สิบตำถึงจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งจ่ายที่หลังอีกครึ่งหนึ่ง ครานี้ข้ารักษาผู้ป่วยสามคน จึงขอเก็บเพียงสามสิบตำลึงหวันละวี่เก็บเงิน วันละวี่ยังนึกถึงเรื่องคุณชายฉินสี่จึงไม่มีแก่ใจคิดถึงเรื่องเงินรันเหยียนสั่งให้เก็บสามสิบตำลึงนางจึงหยิบแท่งเงินบนถาดมาหกแท่ง เช่นนั้นข้าขอตัวก่อนหากมีอาการผิดปกติส่งคนไปตามข้าได้ที่หมู่บ้านสกุลโจรันเหยียนเอ่ยพลางยืนขึ้น เยียนเหนียงหงซิ่งและคนอื่นๆเดินไปส่งรันเหยียนที่ประตูหลังแล้วสั่งให้บ่าวนำทางออกจากตรอกไปจากนั้นจึงเดินกลับมา หลังบ่าวคนนั้นจากไปวลวีดไม่ได้จึงรีบเอ่ยคุณหนูคุณชายฉินสี่ฆ่าคนซ้ำยังสำมะเลเทเมาทั้งยังไม่รู้ว่าจะติดโรคร้ายหรือไม่เหตุใดนายท่านจึงเอาชีวิตคุณหนูไปฝากไว้กับคนอย่างนี้ได้ ดูเหตุการณ์ไปก่อนแล้วกันไม่แน่ว่าอาเยอาจยังไม่ทราบเรื่องนี้ถึงอย่างไรฐานะตระกูลเขาก็ไม่เลวนักรันเหยียนมีความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมอยู่ครั้นพูดถึงอาเยจึงรู้สึกอุ่นใจ อาเยคือคำเรียกบิดาในยุคราชวงศ์ถังรันเหยียนคิดว่าเจ้าของร่างเดิมอาจมีความสัมพันธ์ค่อนข้างดีกับบิดา ที่คุณหนูพูดมาก็ถูก นายท่านยังคงรักคุณหนู ยามนี้ร่างกายคุณหนูก็หายดีแล้วกลับบ้านดีกว่าเจ้ากะวัลวี่จับแขนรันเหยียนด้วยสีหน้าร้อนรนถึงอย่างไรย่อมดีกว่าให้ผู้อื่นบงการอย่างในตอนนี้ กลับไปแม่เลี้ยงจะไม่มายุ่งเรื่องการแต่งงานของข้าหรือรันเหยียนเชื่อการพึ่งตัวเองมาตลอด อีกอย่างถ้าบิดาให้ความสำคัญกับเธอจริงมีหรือจะยอมส่งเธอมายังบ้านในชนบทตามที่แม่เลี้ยงบงการ รันเหยียนตบมือหวั่นละวี่เบาๆเชื่อข้าเถิด ข้าอาศัยอยู่ในบ้านชนบทแห่งนี้ยังออกมาหาเงินได้บ้างหากกลับไปด้วยสภาพยากจนข้นแค้นก็จะถูกแม่เลี้ยงบงการอีกและข้าก็ไม่อยากเรียกนางว่าท่านแม่ด้วย วันละวี่มัวแต่พะวงเรื่องการแต่งงานของรันเหยียนจนลืมไปว่าที่พวกนางออกมาครานี้หาเงินได้ถึงสามสิบตำลึงหากประหยัดสักหน่อยจะพอใช้จ่ายได้ถึงสองปี คุณหนูวันละวี่คลำเงินในกระเป๋าแขนเสื้ออยากพูดแต่ยั้งปากไว้ เจ้าคงอยากถามว่าข้ารู้วิชาแพทย์ได้อย่างไรรันเหยียนเตรียมข้อแก้ตัวไว้แล้วรอเพียงวันละวี่ถามที่จริงข้าก็ไม่รู้วิชาแพทย์ เพียงแต่มีคนมาบอกวิธีการรักษาในความฝัน รันเหยียนมองท่าทางอ้าปากค้างของวันละวี่พลางขยับเข้าไปกระซิบมิเช่นนั้นพอพวกเราเข้าเมืองมาจะเผอิญเจอผู้ป่วยได้อย่างไร ทั้งยังได้เงินสามสิบตำลึงมาง่ายดายถึงเพียงนี้ด้วย เหตุการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นเหตุบังเอิญทว่ารันเหยียนจงใจพูดจนวันละวี่เชื่อว่าเป็นลิขิตสวรรค์ นางจึงเอ่ยอย่างตื่นเต้นสวรรค์เมตตาคุณหนูแล้ว พวกเราไม่ต้องกังวลเรื่องการแต่งงานกับคุณชายฉินสี่แล้วใช่หรือไม่เจ้ากะ สวรรค์ไม่เคยเข้าข้างผู้ใดแม่เลี้ยงรังแกข้าสวรรค์จึงสงสาร แต่ทุกเรื่องราวจะพึ่งสวรรค์อย่างเดียวไม่ได้เรื่องคุณชายฉินสี่ยังไม่ได้ชี้ขาดลองสืบข่าวคราวให้แน่ชัดก่อนค่อยว่ากัน รันเหยียนเองก็ไม่ค่อยแน่ใจเธอเพิ่งมาถึงยุคราชวงศ์ถังจู่ๆก็ต้องมาประสบเรื่องราวเช่นนี้จึงไม่รู้ว่าจะเริ่มจัดการอย่างไรเธอชะงักไปชั่วครู่ก่อนเอ่ยปากอีก พวกเราเดินสืบข่าวคราวเรื่องนี้ดูก่อนแล้วค่อยกลับไปปรึกษาสิงเหนียง กว่าพวกนางจะเดินไปถึงถนนหลักก็เกือบเที่ยงวันจึงมองหาเหลาสุราวางแผนซื้อของใช้ที่จำเป็นหลังกินอาหารกลางวันแล้วค่อยกลับเรือน เหลาสุราชื่อยาหลันเซอร์เรือนกล้วยไม้งามช่างเปี่ยมความหมายของบทกวีกว้างสามห้องสูงสองชั้นฝาผนังสีขาวกระเบื้องสีดำชายคาเรือนสร้างแบบโตกงประตูทำด้วยไม้มะเกลือสลักลายดอกกล้วยไหมช่างสอดคล้องกับชื่อยิ่งนัก ธงเหลาสุราโบกสะบัดอยู่นอกหน้าต่างชั้นสองอักษรยาหลันเซอร์เข้มแข็งทรงพลังละไม้ลายมือของต้าหวังหวังซีจือนักพู่กันจีนเสื่องชื่อในประวัติศาสตร์จีนทำให้เหลาสุราดูอลังการยิ่งขึ้นตามตำนานเล่าขานจักรพรรดิไทจงยกย่องลายมือของหวังซีจือ ผู้คนมากมายจึงเลียนแบบลายมือของเขาชาวบ้านทั่วไปก็ได้รับอิทธิพลสูงจึงเป็นที่นิยมกันไปทั่ว ครั้นเดินเข้ามาในเหลาสุราพลันมีเสี่ยวเอ้อมาต้อนรับคุณหนูทั้งสองเชิญด้านนี้ขอรับ เสี่ยวเฮอตาแหลมพิจารณาการแต่งกายของรันเหยียนและวัลวีคร่าวๆคาดว่าพวกนางคงไม่ต้องการห้องส่วนตัว จึงเดินนำไปยังโต๊ะข้างหน้าต่างชั้นล่างที่ตรงนี้ถูกบันไดบังไว้พอดี ยามเดินเข้ามาจากภายนอกจึงมองไม่เห็นเงียบสงบนักขอรับ คุณหนูพวกเราไปนั่งในห้องส่วนตัวเถิดหวั่นสวีออกจะสงสารรันเหยียนเป็นถึงสตรีมีตระกูลไม่ควรเปิดเผยหน้าตาเช่นนี้เลย พอเดินไปด้านในมุมนี้มีโต๊ะเพียงสามตัวดังคาดมีคนนั่งไปแล้วสองล้วนแต่งกายเช่นบัณฑิตรันเหยียนรู้สึกพึงพอใจไม่ต้องเปลืองเงินไปนั่งในห้องส่วนตัวที่ตรงนี้ดีมาก นั่งตรงนี้กันเถิด รันเหยียนไม่รอให้หวั่นสวีเอ่ยปากพลันคุกเข่านั่งลงวัลวี่จึงต้องนั่งลงตาม คุณหนูทั้งสองรายการอาหารเขียนอยู่บนฝาผนังลองดูว่าอยากสั่งอะไรขอรับเสี่ยวเอ้อกล่าว รันเหยียนมองบนฝาผนังผ่านหมวกคลุมหน้ามีแผ่นไม้ไผ่เขียนรายชื่ออาหารสุราและเครื่องดื่มมากมายจึงสั่งน้ำบ๊วยดำมาสองถ้วยก่อนแล้วให้วัลวีสั่งอาหารสองสามอย่าง เสี่ยวเอ้อเพิ่งจากไปไม่นานพลันมีเสียงหัวเราะอ่อนหวานดังมาจากชั้นสองเป็นระยะระยะพร้อมเสียงเครื่องสายทำให้บัณฑิตโต๊ะข้างกันสองสามคนเงยหน้ามอง เป็นงานชุมนุมหย่าหลันเหล่าหญิงงามมากความสามารถในเมืองแปดในสิบมาอยู่ชั้นบนหากมีศักนางยอมเหลือบแลมา จุจุบัณฑิตชุดขาวแหงนหน้าดื่มสุรารวดเดียวหมดจูปากแล้วกล่าวนับว่าไม่เสียชาติเกิด ตอนที่สิบแปด ข้ากลับโชคดีมีโอกาสเข้าร่วมงานชุมนุมหย่าหลันครั้งหนึ่งคุณหนุกสกุลฉีช่างงดงามหยาดเยิ้มบัณฑิตคนหนึ่งโบกพัดพลางทอดถอนใจ บัณฑิตชุดขาวละสายตาจากที่เงยมองพลางถามใช่คุณหนูฉีหกสาวงามอันดับหนึ่งแห่งเมืองซูโจวหรือไม่ หลังเอ่ยคำว่าสาวงามอันดับหนึ่งมีบัณฑิตอีกสองสามคนเข้าร่วมด้วยทันทีต่างกล่าวชื่นชมความงามของนางแล้วยังมีบัณฑิตอีกสองคนแต่งกลอนทุกคนล้วนกล่าวชม จึงขอกระดาษและพู่กันจากเสี่ยวเอ๋อตั้งใจเขียนบทกลอนนั้นส่งไปยังชั้นบนไม่แน่ว่าอาจจะโชคดีได้รับเชิญขึ้นไปร่วมงานก็เป็นได้ รันเหยียนไม่ค่อยชื่นชมบทกวีถึงตอนนี้เธอยังจำบทกวีสมัยราชวงศ์ถังและซ่งรวมกันได้ไม่เกินยี่สิบบทเช่นบทกลอนจำง่ายอย่างชาวนาตรักตรำยามตะวันแผดเผา ดังนั้นท่ามกลางบรรยากาศศิลปะวรรณดีเช่นนี้รันเหยียนจึงสนใจน้ำบ๊วยดำที่อยู่ตรงหน้ามากกว่า สมัยราชวงศ์สุยและถังให้ความสำคัญเรื่องสีกลิ่นและรสชาติของเครื่องดื่มในแต่ละฤดูกาลจะดื่มเครื่องดื่มต่างกันเช่นฤดูใบไม้ผลิมีน้ำฟูฟางน้ำกุ้ยฮวาน้ำเถาฮวาฤดูร้อนมีน้ำหมักน้ำบ๊วยดำซึ่งทำมาจากธรรมชาติปลอดสารพิษ คนแถบเมืองฉางอันมักจะชอบน้ำหมักแต่ผู้คนทางใต้กว่าครึ่งกลับชื่นชอบน้ำบ๊วยดำมากกว่าน้ำหมักซึ่งมีรสชาติแปลกๆรันเหยียนจิบน้ำบ๊วยดำคำเล็กๆรสเปรี้ยวอมหวานช่วยเรียกน้ำย่อยได้ดีไม่รู้ว่าพวกเขามีวิธีเก็บรักษาอย่างไรจึงคงความเย็นไว้ได้เครื่องดื่มนี้เหมาะกับฤดูร้อนเป็นที่สุด อาหารค่อยๆทยอยขึ้นโต๊ะจนครบอาหารในแถบเมืองเจียงซูและเจ้อเจียงรสชาติ ไม่จัดจ้านและไม่มันมีรสเต็มปนหวานรันเหยียนไม่ค่อยชอบยิ่งเป็นฤดูร้อนด้วยแล้วเธอไม่ค่อยมีความอยากอาหารจึงกินได้น้อย คงเป็นเพราะเหล่าสุรายาหลันเซอร์เป็นสถานที่รวมตัวของเหล่าบัณฑิตจึงไม่มีเสียงเอะอะโวยวายที่โถงชั้นล่างมีเพียงการสนทนาเหตุการณ์บ้านเมืองและท่องบทกวี เมื่อครู่ผู้ใดแต่งบทกลอนลำนำโฉมสครานเหล่าคุณหนูขอเรียนเชิญเสียงใสกังวานดังมาจากบันได ภายในห้องโถงเงียบกริบทันใดทุกคนมองสตรีรูปงามผู้ยืนอยู่ข้างบันไดนางสวมชุดหรูชวินสีเขียวอ่อนลายดอกเกล้ามวยคู่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีแม้จะแต่งกายแบบสาวใช้แต่กิริยามารยาทกลับไม่ธรรมดาพอมองไปก็ตระหนักได้ทันทีว่าต้องมาจากสกุลที่มีชื่อเสียง ทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่กผู้ที่ได้รับเชิญขึ้นไปช่างเป็นเกียรติยิ่งนัก ผู้น้อยเองบัณฑิตชุดขาวที่นั่งอยู่ใต้ด้านข้างหรันเทียนลุกขึ้นคำนับพลางยิ้มน้อยๆท่วงทำงามสง่าราวบัณฑิตผู้มากความสามารถไร้ท่าทางเช่นเมื่อสักครู่ที่พร่ำพรรณนาชื่นชมสาวงามจนน้ำลายสอ สาวใช้อมยิ้มพลางพยักหน้ามาทางเขาเชิญคุณชายตามบ่าวมา รันเหยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยแม้เธอจะไม่เข้าใจบทกวีทว่าบทกวีก็ไม่ต่างอะไรกับผู้แต่งดูจากท่าทางของบัณฑิตชุดขาวก็พอจะนึกออกว่าบทกวีที่เขาแต่งคงหนีไม่พ้นการอวดอ้างอันสูงส่งไม่ก็ประจบสอพลอต่างๆนานา ความสามารถแค่นี้ยังเป็นที่พอใจของเหล่าสตรีผู้สูงศักดิ์เห็นได้ว่ารสนิยมการชื่นชมบทกวีของพวกนางนั้น ในสมัยราชวงศ์ถังเป็นช่วงที่แวดวงกวีเฟื่องฟูหรือเป็นเพราะบทกวีเพิ่งเริ่มเจริญรุ่งเรืองในช่วงยุคเจินกวานกันรันเหยียนครุ่นคิด พี่เหวินจิงช่างโชคดีจริงบัณฑิตผู้ร่วมโต๊ะกับบัณฑิตชุดขาวถอนใจทุกคนทอดถอนใจไม่ก็พูดจาเหน็บแนมหรืออิจฉาตาร้อน รันเหยียนเองกินเสร็จแล้วจึงเรียกเสี่ยวเอ้อมาเก็บเงิน เป็นเพราะผู้คนภายในห้องโถงมิอาจเข้าร่วมการชุมนุมยาหลันจึงหันมาสนใจรันเหยียนที่กำลังจะเดินออกไปโดยเฉพาะวันสวีที่ไม่ได้สวมหมวกคลุมหน้า หางตานางเชิดจมูกได้รูปริมฝีปากอิ่มรูปร่างหน้าตาชวนมองยิ่งนักดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้มาก แววตาลุกวาวเหล่านั้นทำให้ไฟโทสะของวลวีเริ่มคุกรุ่นทว่านางรู้การเทสถานที่แห่งนี้ไม่ใช่เรือนชนบทสกุลรันนางจึงไม่อาจแผลงฤทธิ์ทำได้เพียงอดกกั้นความไม่พอใจไว้แล้วเดินตามรันเหยียนออกไป ชั่วขณะหนึ่งหวันสวีถูกเบี่ยงเบนความสนใจพอเดินมาถึงประตูจึงชนคนผู้หนึ่งเข้า โครม ตาบอดหรือไรบุรุษผู้นั้นไม่รอให้วลวีกล่าวขอโทษพลันตบใบหน้าขาวเนียนของนางดังฉาด เสียงดังก้องกังวานเช่นนั้นไม่เพียงทำให้วลวีมึนงงบัณฑิตในห้องโถงก็มึนไปชั่วขณะ เหลาสุรายาหลันเซอร์เป็นสถานที่ที่บัณฑิตชอบมาชุมนุมกันผู้ที่ไม่เข้าใจบทกวีมักจะเบื่อหน่ายไม่อยากมาคนยากจนก็มาไม่ไหว ดังนั้นบรรยากาศภายในมักจะเงียบสงบเสมอมา จู่ๆได้ยินวาจาหยาบคายทุกคนจึงตั้งตัวไม่ทัน บ่าวไม่ทันสังเกตขอคุณชายโปรดอภัยวันสวีนึกตำหนิตนเองที่ไม่ระวังรีบคุกเข่าขอโทษคุณชายเจ้าอารมณ์ บุคคลผู้มีอำนาจพบเห็นได้ทั่วไปในตัวเมืองสะบัดมือไปต้องตบโดนสี่ห้ารายแม้วัลวีจะขวัญกล้าเทียมฟ้าแต่ก็ไม่กล้าก่อปัญหาให้รันเหยียน รันเหยียนที่เดินอยู่ข้างหน้าตอนรู้ตัวหันกลับมาพลันเห็นบุรุษหนุ่มสวมชุดผ้าไหมแขนกว้างตัวยาวสีฟ้าหางคิ้วเชิดสูงดวงตาเป็นประกายท่าทางโกรธจัดพานไม่ยอมฟังเหตุผล ที่ผ่านมารันเหยียนไม่เคยชื่นชมความงามบุรุษเพศแต่ครานี้ต้องยอมรับว่าบุรุษผู้นี้ช่างสังคมหาตัวจับยากยิ่งนัก รันเหยียนเห็นแก้มของวลวีบวมขึ้นจึงสบถเสียงเย็นชาสองคำเศษสวะ บุรุษที่ตบตีผู้หญิงโดยไม่ยอมฟังเหตุผลถ้าไม่ใช่เศษสวะก็เป็นเสียยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เจ้าว่าอะไรนะบุรุษชุดผ้าไหมบันดาลโทสะทันใดรีบคว้าสาบเสื้อของรันเหยียนกระชากมาใกล้ตัว วลวีร้อนใจรีบลุกขึ้นดึงมือบุรุษผู้นั้นท่านไม่พอใจอะไรก็มาลงที่ข้าห้ามแต่ต้องคุณหนูเด็ดขาด แรงของวลวีหรือจะสู้แรงบุรุษได้มือเส้นเลือดปูดปนข้างนั้นคว้าสาบเสื้อรันเหยียนไว้แน่นไม่ขยับสักนิด ผู้คนในห้องโถงคิดว่าเขาทำเกินไปแต่ต่างรู้ว่าเขาคือบุตรชายที่เกิดจากภรรยาหลวงของฉินซ่างจัวนามว่าฉินมู่เซิงช่วงเช้าเพิ่งมีข่าวว่าเขาตีคนตายในหอไฉซิ่วช่วงเที่ยงก็กล้าออกมาเดินวางมาดแล้วเห็นได้ชัดว่ามีผู้ทรงอิทธิพลคอยหนุนหลัง จึงไม่มีใครกล้าเป็นคุณชายหานคนที่สองภายในห้องโถงจึงเงียบกริบ รันเหยียนร้องฮือเสียงเย็นชากล่าวเน้นทีละคำว่าเสียแรงเกิดมาเป็นมนุษย์ พอ โมโหก็มาลงที่ผู้หญิงถ้าไม่เรียกว่าเสสวะแล้วจะให้เรียกว่าอะไรใครไปล่วงเกินเจ้าใครไปหาเรื่องเจ้าพอไม่กล้าตอบโต้ก็ไปลงที่คนอื่นถ้าไม่เรียกว่าเสสวะแล้วจะให้เรียกว่าอะไร แต่ละประโยคดังกังวานและทรงพลังฟังแล้วเหลือทนยิ่งกว่าถูกตบหน้าเสียอีก ฉินมู่เซิงรู้สึกช่วงนี้ช่างโชคร้ายเหลือกินสตรีที่ทางครอบครัวไปทาบทามสู่ขอก็ปวดกระสอบกระแสช่วงเช้าที่ผ่านมาซ้อมบุตรชายสกุลหานไปแค่ยกเดียวนึกไม่ถึงว่าเจ้าบ้านั่นจะโชคร้ายถึงตาย แม้ต่อมาเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบทราบว่าตายเพราะโดนพิษแต่เขาก็ยังคงกลัดกลุ้มพอออกมาดื่มสุราคลายเครียดคิดไม่ถึงว่าจะมาถูกสตรีด่าว่าไม่มีชิ้นดีอีก เจ้าเป็นบุตรสาวสกุลใดกันฉินมู่เซิงถามเสียงเยือกเย็นข่มความโกรธจัดไว้ ประโยคนี้ทำให้วัลวิตั้งสัตว์ได้ทันใดตระกูลหรั่นเป็นตระกูลใหญ่เก่าแก่และมีชื่อเสียงในเมืองซูโจวไม่เป็นสองรองใครเป็นตระกูลที่แม้แต่ขุนนางระดับชื่อจือยังต้องให้ความเคารพแม้รันเหยียนจะไม่ใช่ลูกรักแต่ก็เป็นถึงบุตรีภรรยาทอลวง วัลวีจึงเอ่ยว่าพวกเรามาจากสกุลหรั่นที่อยู่ทางตะวันออกของเมืองปล่อยมือเดี๋ยวนี้ สกุลหรั่นที่อยู่ทางตะวันออกของเมืองหรือฉินมู่เซิงยังไม่ทันได้เอ่ยปากพลันมีเสียงแหลมสูงดังมาจากชั้นสอง รันเหยียนลอบถอนใจโลกกลมจริงๆเสียงสูงกว่าคนปกติถึงสองเท่านี้ย่อมเป็นรันเมวีแน่ ปล่อยข้ารันเหยียนเอ่ยเสียงเรียบทำให้ผู้ฟังรู้สึกกดดัน ท้ายที่สุดฉินมู่เซิงก็ตระหนักว่าการคว้าสาบเสื้อสตรีเช่นนี้ออกจะดูไม่งามจึงยอมปล่อยแต่โดยดี สตรีสวมชุดหรูหราและสวมหมวกคลุมหน้าราวสิบกว่าคนค่อยๆเดินลงมา หนึ่งในนั้นคือสาวน้อยสวมชุดรูดวินสีแดงนางเดินมาตรงหน้าฉินมู่เซิงและรันเหยียนชำเลืองมองหวั่นละวี่แวบหนึ่งแล้วชะงักชั่วขณะครู่ต่อมาจึงหันมาทางรันเหยียน พลันนึกประหลาดใจเมื่อไม่กี่วันก่อนอาการปางตายวันนี้ออกมาเดินเหินได้แล้วหรือ พอนึกถึงวันนั้นรันเมวีก็เจ็บใจนักยังมีปิ่นผีเสื้อของนางที่ถูกรันเหยียนเอาไปจำนำอีกหลังจากพวกสตรีสูงศักดิ์รู้เข้านางถูกพวกนั้นหัวเราะเยาะอย่างไม่ไว้หน้า หาว่านางมีชีวิตลำเค็ญจนถึงขั้นต้องไปจำนำเครื่องประดับวันนี้เป็นโอกาสดียิ่งถ้านางไม่ตอบโต้ นางก็ไม่ใช่รันเมอวีแล้ว ที่แท้ก็เป็นคุณหนูสิบเจ็ดนี่เอง ท่านกับคุณชายฉินสี่ช่างมีวาสนาต่อกันเสียจริงเพิ่งไปทาบทามสู่ขอไม่ทันไร ก็บังเอิญมาเจอกันแล้ว รันเมอวีตั้งใจโจมตีรันเหยียน คุณชายฉินสี่เป็นคุณชายเสเพลทั้งเมืองรู้ว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ในหอนางโลมทั้งวันสำหรับสตรีเขาไม่ใช่คู่ครองที่ดีเลย หลังรันเมอวีเอ่ยปากฉินมู่เซิงและรันเหยียนก็ตกตะลึงอดมองหน้ากันไม่ได้